ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปชมคลิปวันเด็กของนิกับน้องนะคะ คลิปนี้ค่ะ ถ่ายทำเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2020 ค่ะ ที่กองบิน 56 สงขลาค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
น้องนึกถึงแล้วจะถึงพื้นแล้วลูก จ้า โอ้โหกล้าปะ
ถ้าเป็นนายาถ้าสูงมากคิด
ชอบไหมโตขึ้นโตขึ้นเป็นอะไร
เป็นนักกระโดดร่ม
หรอเป็นนักกระโดดร่มเลยใช่ไหม
แม่จ๋าประเทศไทยมามันมากแม่จ๋าประเทศไทยมันมาก
มันมาก
หลังจากกระโดดร่มเสร็จต้องขอบคุณคุณลุงทหารใจดีนะคะ ที่ยอมถ่ายรูปกับเด็กๆ หลังจากที่กระโดดร่มลงมาแล้วค่ะ เอาไว้ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ ใครอยู่ใกล้ๆกองบิน 56 อย่าลืมแวะมาชมนะคะ ในช่วงวันเด็กค่ะ กองบิน 56 เปิดให้เข้าชมฟรี ทุกๆปีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูซันด้วยนะคะ